เทคนิคเทรดกลับตัวแม่นยำทำกำไรง่ายๆ ด้วย Zigzag บวก bollinger band
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเทรดเทคนิคในการกลับตัวของกราฟกันนะฮะ อันดับแรกก็ต้องเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาปรับประเภทกราฟตรงนี้เลือกเป็นกราฟแท่งเทียน ต่อมาเราก็จะเทรดกันที่แท่งเทียนละ หนึ่ง นาที กดที่หนึ่ง minute ตรงนี้นะครับ หรือ หนึ่ง นาที หนึ่ง เอ็ม นั่นเอง ต่อมามาที่ตัว indicator ตรงนี้นะครับ มาที่ตัว Popular เราจะเลือกเป็นตัว บี บี นะครับ หรือ Bollinger Band นั่นเองก็กดขึ้นมาได้เลยครับ สำหรับค่าที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ค่า ยี่สิบ กับ สอง ต่อมาสีและการแสดงผลนะฮะ ก็ผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะฮะ เส้นตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้ลากไปขวาสุดเลย เราจะไม่เอาสีตรงกลางนะฮะ เราก็จะเลือกเอาสีเหลืองทั้งข้างบนกับทั้งข้างล่าง จะเป็น upper line กับ lower line นะครับ เสร็จแล้วก็กดใช้งาน ต่อมา indicator ตัวที่สองนะเป็นตัว zigzag ครับ กดตรงนี้ขึ้นมาได้เลย แล้วก็มาพิมพ์ค้นหาตรงนี้นะครับ Z I G Z A G นะครับ zigzag ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมา เราจะใช้เป็นค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็สีและการแสดงผลของผมจะปรับเป็นสีม่วงนะ ทั้งสองเส้นเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดใช้งาน โอเค ก็จะได้ indicator สองตัวที่เราจะเอามาดูการเทรดกลับตัวของกราฟกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันนะครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับ ต้องมีการวิ่งออกลงมาปิดอยู่ใต้เส้น Bollinger Band สีเหลืองนะครับ ก็คือจะเป็นแท่งสีแดงแท่งนี้นะฮะ เกิดเทออกมาอยู่ข้างนอกเส้น Bollinger Band สีเหลืองนะครับ พอมันได้แบบนี้นะครับ เราจะรอตัวเส้นซิกแซกสีม่วงนะครับ ตีลงมาที่ low บริเวณด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วให้เกิดแท่งสีเขียววิ่งขึ้นมา confirm แบบนี้นะครับ พอแท่งสีเขียว confirm แบบนี้นะครับ ปิดแท่งนี้คือปิดอยู่ข้างในตัว Bollinger Band แบบนี้นะครับ เราจะทำการเปิด Order Buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป ก็คือจะเป็นแท่งนี้นะครับ ก็ปิดเป็นสีเขียวชนะไปนะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำหรับในการ buy trade กลับตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการ sell กันบ้างสำหรับเงื่อนไขในการ sell นะครับ ก็จะสังเกตนะฮะว่าตรงนี้นะครับ แท่งเทียนมีการวิ่งทะลุเส้น Bollinger Band ข้างบนนะครับ ทะลุเส้นเหลืองขึ้นมาที่บริเวณโซนนี้นะฮะ แล้วก็เราจะรอนะฮะให้ตัวแท่งสีแดงนะครับ เทกลับลงมาปิดอยู่ใต้เส้น Bollinger Band สีเหลืองแบบนี้นะครับ และเราก็จะเข้าซื้อลงในออเดอร์ถัดไปก็คือจะเป็นแท่งนี้นะครับ สรุปแท่งนี้ปิดเป็นสีแดงนะครับ ก็ชนะไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้า sell เทรดจุดกลับตัวแบบง่ายๆเลยนะครับ เทคนิคนี้เหมาะกับกราฟนะฮะที่เป็น sideway นะครับ แต่ต้องระมัดระวังในช่วงที่มีข่าว แล้วกราฟมันไหลนะฮะ การเทรดกลับตัวอาจจะไม่เหมาะในช่วงที่เป็นสภาวะตลาดไหลนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยจ้า ตรงนี้นะครับสังเกตเนาะตัวแท่งเทียนมีการวิ่งทะลุออกนอกเส้นสีเหลือง Bollinger Band นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณในการซื้อลงนะ ตรงนี้เป็นแท่งสีแดงลงมาปิดอยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะครับ เส้นซิกแซกมีการตีขึ้นมาด้านบนแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะทำการซื้อลงในแท่งถัดไปกันนั่นเองนะครับ เป็นการเทรดหนึ่งนาทีซื้อลงมานะครับ โอเคนะครับ ก็มารอลุยเลยนะ ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแท่งอ่ะเปลี่ยนแท่งเรียบร้อยนะฮะ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้แรกนะครับ ผมก็จะใส่มาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะฮะ มารอลุ้นกันนะฮะว่าไม้นี้นะฮะจะชนะในไม้หนึ่งเลยไหมนะฮะ เทลงมาสวยๆเลยนะครับ เหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ ออเดอร์นี้สวยมากๆเลยนะครับ กดซื้อลงแล้วก็เทลงมาสวยงามนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับกำไรอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับ ในไม้นี้
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสาม และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วยรีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับ ว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช เจ ที พี ครับ
โอเคสำหรับออเดอร์ที่สองนะครับ อยู่กันที่คู่ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ เป็นคู่สกุลเงินนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขในการ buy นะครับ สังเกตนะครับ ที่บริเวณนี้แท่งเทียนมีการลงมาปิดนะครับ อยู่ใต้เส้น Bollinger Band นะครับ สีเหลืองเนาะ ทะลุออกข้างล่างมาแล้วนะครับ แล้วเกิดแท่งสีเขียวนะครับ วิ่งกลับขึ้นมาแบบนี้ แล้วปิดอยู่ข้างในตัว Bollinger Band นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับ สังเกตตัวซิกแซกก็ตีลงมาที่ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขนะฮะ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ ราคาเปิดเราก็กด buy ซื้อขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็มารอลุ้นออเดอร์กันนะฮะ ตอนนี้นะครับเข้าสู่โค้งสุดท้าย สิบ วินาทีนะฮะขึ้นมาเขียวยาวนานมากๆ แต่โค้งสุดท้ายกลับเทลงมานะ เราต้องเตรียมเงินทบไว้นะครับผมก็จะเตรียมเปิดไม้สองนะฮะไม้แรกเราแพ้ไปนะฮะทำการกดเปิดไม้สองขึ้นมานะฮะแถมได้ราคาไม่ดีด้วยนะฮะราคาแบบนี้นะถ้าลงมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอซอยเพิ่มนะขอซอยเพิ่มอีกสองไม้นะครับผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าผมเปิดช้าไปหน่อยนะครับทำให้ราคาไปติดที่โซนด้านบนนะครับแล้วกราฟเนี่ยมันวิ่งกลับลงมาเนี่ยนะครับผมมีการซอยเพิ่มไปอีกสองไม้นะครับผมคาดการณ์ว่าเนี่ยนะครับมันอาจจะปิดเป็นแดงเล็กๆนะแต่ไม่น่าจะทะลุแนวที่ผมเข้าจากไม้ที่สองนะครับตรงนี้อ่าหรือมันจะชนะไปสามไม้เลยนะตรงนี้อ่ารอลุ้นกันนะฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณปิ่มๆตรงกลางนะครับผมโอเคเหลืออีกประมาณสิบห้าวินาทีนะฮะตอนนี้ก็ลุ้นกันมากๆเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ใส่ไปค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเห็นมีแนวรับค่อนข้างดีนะฮะก็น่าจะปิดชนะกันได้นะฮะตอนนี้เหลือสอง หนึ่งนะครับเรียบร้อยนะสรุปเห็นไหมปิดเป็นแดงเล็กๆนะฮะเราก็ซอยข้างล่างมาสองไม้นะครับทำให้เราได้กำไรกลับมาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับในไม้นี้หักจากทุน ห้าพัน ที่เราเสียในไม้แรกใช่ไหมก็ยังเหลือกำไร สองพัน กว่าบาทนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเทรดกันต่อครับผมตรงนี้นะครับเป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับเป็นสัญญาณในการ buy เนาะตัวแท่งเทียนนะครับตอนแรกเนี่ยวิ่งทะลุออกนอกตัวเส้น Bollinger Band สีเหลืองลงมาที่โซนข้างล่างนะครับแล้วมีแท่งสีเขียวนะครับพุ่งกลับขึ้นมานะครับปิดที่บริเวณข้างบนเส้น Bollinger Band สีเหลืองแบบนี้นะครับเส้นซิกแซกตีลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ confirm แล้วเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับรอเปิดแท่งเทียนใหม่เราก็จะเปิด buy นะครับตอนนี้ก็เหลือ สาม สอง หนึ่ง นะครับทำการเปิดซื้อขึ้นนะครับในแท่งเทียนถัดไปแบบนี้นั่นเองก็มารอลุ้นออเดอร์กันนะครับ ออเดอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเตรียมทบไม้สองกันไว้ด้วยนะครับจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราจะถ้าออเดอร์นี้ปิดแพ้นะครับเราก็จะซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับเพราะว่าออเดอร์แรกของเราเนี่ยนะครับมีการปิดแพ้นะครับเป็นแพ้แบบแท่งเดียนแท่งสีแดงเล็กๆนะครับก็โอ้โหนิดเดียวปิ่มๆเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะโอเคก็มารอลุ้นออเดอร์กันนะครับก็เราจะเทรดการเดินเงินแบบนี้นะครับเราจะมีการเดินเงินแบบสามไม้นะครับเหมือนเทคนิคของซิกซี่กันเลยนั่นเองโดยผมจะมีการเดินเงินนะครับแบบนี้เนาะก็จะใส่เป็นคูณสองเข้ามานะครับไม้แรกผมใส่ไปที่ ห้าพัน บาทนะครับไม้สองผมก็เลยใส่มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในไม้นี้ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนะฮะเราก็ต้องมารอดูนะฮะว่าต้องทบไม้หรือเปล่านะเราก็ต้องเตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้กันไว้ด้วยนะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็เหลือประมาณ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องเตรียมทบไม้นะ ถ้าไม้สองมันยังไม่ขึ้นนะครับ เราก็ต้องเปิดไม้สามนะครับ โดยไม้สามของผมจะใส่อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะฮะ เราก็ปิดแท่งแพ้ไปนะฮะ ปิดเป็นแบบเสมอ เดี๋ยวผมรอราคาย่ออ่ะราคาย่อดีนิดนึงนะฮะ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนะครับ ไม้นี้ใส่ไปอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าสองไม้แรกเนี่ยเราขาดทุนไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เลยจัดคูณสองเข้ามาเลยนะครับ ไม้นี้ถ้าชนะจะได้กำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทเลยนะครับ ในไม้นี้ก็รอลุ้นกันอีก สามสิบ วินาที โค้งสุดท้ายครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับ สาม ออเดอร์ ตอนนี้พอร์ตขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปด บาทนะครับ ก็ชนะกันมา สาม ออเดอร์ เดี๋ยวผมจะจัดอีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะ จะได้เป็น สองแสน พอดีนะฮะ โอเค สำหรับออเดอร์สุดท้ายของเรานะ ตรงนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ สังเกตเนาะ แท่งเทียนเนี่ยมีการทะลุ Bollinger Band นะครับ สีเหลืองลงมาปิดอยู่ใต้เส้นสีเหลืองแล้ว ตรงนี้เกิดแท่งเขียวดีดกลับขึ้นไปนะครับ ด้วยรูปแบบของแท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบตะเกียบคู่นะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ พอมันปิดแท่งเราก็จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้น เห็นไหมซิกแซกก็ตีลงมาข้างล่างแบบนี้ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาลุยเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันที่ราคาเปิดกันแบบนี้เลยนะฮะ ก็มารอลุ้นกันอีกประมาณ ห้าสิบ กว่าวินาทีนี้นะครับสำหรับไม้สุดท้ายของเรานะ ชิวๆกันเลยนะครับ ในไม้นี้นะครับ สาม วิสุดท้ายนะครับ สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะพอร์ตตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ พอแตะ สองแสน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทำกำไรกันมานะครับ สี่ ชนะต่อเนื่องกัน สี่ ไม้แบบนี้ สรุปนะครับ เราได้กำไรกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ใช้เทคนิคในการเทรดกลับตัวนะครับ ชนะกันมา สี่ ออเดอร์ สวยๆกันเลยนะฮะ ในช่วงนี้สภาวะตลาดในช่วงนี้นะครับ กราฟไม่ได้ไหลมากก็เลยเหมาะกับเทคนิคเทรดนี้นะครับ ก็หยิบเทคนิคเทรดกลับตัวมาเทรดทำกำไรกันสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ